So get loose, get down on the floor i till you can't think anymore Get <coughs> loose, get down I don't <coughs> change, it, not just so you. <coughs> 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 morning, I'm just a I'm i คนแบบไหนอ่าที่ถ้าเกิดว่านุกเจอแล้วเนี่ยนุ๊กจะยอมถวายตัวให้เขาไปเลยต้องใหญ่พี่ต้องใหญ่พี่ดิอะไรใหญ่อะไรใหญ่อะไรใหญ่ต้องใหญ่อะไรใหญ่โอล่าเรียนคณะวิทยศาสตร์ค่ะนั่งกระจายเสียงเลยพายพาบขนาดขนัดขนาดทำให้น้องเขากระจายเสียงแล้วพายพาบด้วยเสียังไงกึ๊ดกึ๊ดกึ๊ด อ้วนคอนตีตีเทียด้วยก็ได้เทียด้วยก็ได้เทียด้วยก็ได้ <Yeah. S 2> เขาฝังหนูเขาฝังหนูก็ฝังด้วยกูนะเขาเคยแบบฝังแล้วไม่ฝังฝังแล้วไม่ฝัง,ง<ๆ>เร็วๆไห <c oughs> มเร็วเอาเานี่ยเลยเขาเปลีอ,อ,อยนได้อะทำงานด้วยสองนิ้วเอานิ้วเรากดมือถือได้กดมือถือผมแต่พี่ไม่ได้ไม่ไม่ผมกดมือถือท่านจริงๆยังไงแต่เรากดก่อนให้ดูนี่ก่อนไห้ดูนี่แถวเนี้ยแม่งเถื่อนบอกตรงๆนะ